โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PingWie Studio นะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มา spoil หนังนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวเป็นปืนพกสั้นนะครับผมยี่ห้อ Glock นะฮะซึ่งกระบอกนี้ผมก็เพิ่งรับมาเมื่อวานนะครับ ก็จุดประสงค์ของคลิปนี้ครับก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งไว้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน หรือซื้อเพื่อสะสมหรือว่าเป็นการกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็หวังว่าจะช่วยเป็นคลิปที่จะประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับผมเริ่มกันเลยครับก็ Glock นะครับก็จะมากับแพ็กเกจแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีเป็น กล่องมาให้อย่างนี้เลยนะฮะก็เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงนะครับโอเคเปิดดูข้างในกันเลยครับ ด้านในนะครับผมสิ่งที่มีมาให้เลยก็คือตัวปืนนะครับผมจับถือปืนทุกครั้งก็อย่าลืมกดความปลอดภัยนะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ครั้งสไลด์โอเคตรวจสอบว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเคครับตอนนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่มีมาให้เลยก็คือ ตัวปืน นะครับ แล้วก็แมกกาซีน2อัน และ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยโหลดกระสุนนะครับผมก็คือ ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวหลักกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปืน Glock นะครับผมปืน Glock43 USA นะครับผมขนาดกระสุน9มม.นะฮะ ก็ปืน Glock43 ก็เป็นปืนที่ถูกจัดเอาไว้ใน ระดับ Sub Compact นะครับผมแต่บางคนก็บอกว่ามันอยู่ในระดับ Micro Compact นะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน จะอยู่ในระดับไหนกันแน่นะครับแต่ว่าถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเลยก็คือมันเป็นปืนพกซ่อนนะครับที่มีความ แบนบางพกพาสะดวกสบายนะครับ พกพาได้มิดชิดนะครับกระบอกหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม ดูรายละเอียดของปืนแล้วนะครับขนาดของปืนนะครับเนี่ยครับถ้าเทียบกับฝ่ามือของผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับถือว่าเป็นปืนที่เล็กเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มือใหญ่อะไรนะครับ เนี่ยฮะ โอเคครับ สำหรับปืน Glock43 นะครับผม สไลด์ด้านบนนะฮะ เขาก็ทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็มีการเคลือบผิวในสไตล์ของ Glock นะครับก็ที่เพื่อป้องกันสนิม นะครับทำให้มันมีความทนทานมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวโครงนะครับเป็นโพลิเมอร์นะฮะเป็นพลาสติกที่ มีความแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากๆเลยแหละ นะฮะ ศูนย์นะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นศูนย์เหล็กนะฮะ แล้วก็จะสามารถที่จะเรืองแสงได้นะครับในที่มืดนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาได้สูตรมาเป็นศูนย์พลาสติกอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันได้มาไม่เหมือนกันนะครับสเปคของ Glock43 นะครับผมจากที่ โรงงานเขาบอกมานะครับก็คือลำกล้องเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับความยาวของลำกล้องนะครับจะอยู่ที่ 3.41 นิ้วนะครับ ส่วนความยาวทั้งหมดนะครับเนี่ยความยาวทั้งหมดทั้งสไลด์เลยนะฮะจะอยู่ที่ 6.26 นิ้วนะครับ ความกว้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.06 นิ้วนะครับส่วนความสูงจะอยู่ที่ 4.25 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับจับได้เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับพอดีมือมาก นะฮะ โอเคนะครับสำหรับตัวปืนต่อมา สิ่งที่แถมมาเลยก็คือแมกกาซีน2อัน นะครับ บรรจุได้6นัด แต่ที่ผมได้มาเนี่ยมันแถมเป็นแม็กเกี่ยวก้อยมา2อันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมได้แม็กแบบนี้มา2อันเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาจะได้เป็น แม็กเรียบนะครับซึ่งส้นจะเรียบเมื่อเวลาที่เรา ใส่ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีเลยมันจะเรียบติดไปกับตัวปืนเลยนั่นก็จะเพิ่มความที่จะ พกพาได้ง่ายขึ้นในการที่จะ มิดชิดมามีความมิดชิดมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าตัวเกี่ยวก้อยข้อดีของมันก็คือทำให้เราจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาซื้อมานะครับซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมได้มาแบบนี้นะครับ Glock43 นะครับ ก็เหมาะกับการที่เราจะใช้ในการ พกพานะครับเป็นที่นิยมกับทั่วโลกเลยครับเรียกว่าทั่วโลกก็นิยมที่จะใช้ Glock นะฮะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ พกพาได้ง่ายสะดวกแล้วก็มีความเชื่อถือได้นะครับไว้ใจมันได้แน่นอนคือ คอนเซปต์ของมันก็คือ ไม่เหนียวยังไงก็ไม่มีทางลั่นนะครับถึงแม้ว่าเราจะขึ้นลำไว้จะอะไรยังไงเนี่ย มันก็จะไม่มีทางที่จะลั่นได้ถ้าเราไม่ไปเหนี่ยวไกมันนะครับ ตามสไตล์ของ Glock นะครับก็จะทำมารูปแบบ เรียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่จะมาเกี่ยวกับกางเกงเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรได้คือเขาทำมาให้มันเรียบง่ายนะครับเรียบๆเลย อย่างเวลาเราขึ้นลำนะครับ safe เขาก็จะมีให้ก็คือ เนี่ยนะครับลิ้นไกเนี่ยนะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่เอานิ้วเข้าไปล้วง ถึงลิ้นไกมันเนี่ย ไม่ว่าเราจะกดยังไงมันไม่มีทางที่จะลั่นได้นะครับมันไม่มีทางที่จะกดได้เลย อันนี้เขาทำมาเพื่อในกรณีที่เราอาจจะขึ้นลำไว้แล้วเราอาจจะใส่กางเกงใส่กระเป๋าหรือว่าพยายามที่จะพกพาแต่ว่ามีบางอย่างเนี่ยที่ไปเกี่ยวมัน เห็นไหมครับถ้ามันไม่ได้เกิดจากการตั้งใจเหนี่ยว มันจะไม่สามารถที่จะ ระบบปฏิบัติการของมันมันจะไม่ทำงานเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจเหนี่ยว มันก็จะลั่นนะครับนี่ก็คือปืนทุกชนิดก็ผมก็คิดว่าเป็นแบบเดียวกันนะก็คือสิ่งที่เซฟที่สุดนะครับ ก็คือนิ้วของเราเองนะครับ การใช้ปืนที่ปลอดภัยก็คือถ้านิ้วเราไม่เข้าโก่งไก เมื่อเราไม่ต้องการจะยิงยังไงไม่ว่าเป็นปืนอะไรมันก็ไม่มีทางที่มันจะลั่นได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบมิติปืน Glock กับปืนอีกกระบอกหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นปืน Glock 17 Gen 4 ขนาด 9 มม. นะครับผมเป็นปืนกระบอกแรกของผมนะครับซื้อมาก็หลายปีแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนนิดนึงก่อนนะครับ โอเคนะครับเอานิ้วแหย่ดู ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับลั่นไปในทิศทางที่ปลอดภัย ปืน Glock 17 นะครับก็มี ความนิยมนะครับ มากมายนะฮะทั่วโลกก็ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว หลายปีนะครับ แล้วก็หลายสมรภูมิเลยก็ว่าได้ เพราะว่าก็ได้รับความยอมรับน่าเชื่อถือนะครับเหมาะสำหรับปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่เหมาะสำหรับการใช้ในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับหรือว่าจะเป็นในการแข่งขันกีฬานะครับก็คุณสมบัติของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายครอบคลุมนะครับ ขนาดของมันก็ แน่นอนครับมันเป็นขนาด full size ครับ ความการจับการถือเนี่ยความถนัดเนี่ย ดีเยี่ยมมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับเนื่องมันจากมันใหญ่เกินไปข้อเสียของมันก็คือไม่เหมาะแก่การพกพานะครับแต่ว่าบางคนอาจจะพกได้อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย พกยังไงก็ไม่เนียนนะครับตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็มีเอาไว้สำหรับ ผมก็เอาไว้ใช้สำหรับในการที่จะเฝ้าบ้านนะครับเพราะว่า1ก็คือแมกกาซีนจุได้เยอะมากก็คือ17นัดนะครับ เวลาอยู่บ้านก็ตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับในการที่จะใช้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินในบ้านนะครับส่วนตัวนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องเดินทางไปในที่ที่มีคิดว่ามีอันตรายในที่เปี่ยวหรืออะไรหรือมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่เราต้องใช้ปืนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือก ที่ผมเลือกซื้อมาเพื่อที่จะใช้ในกรณีแบบนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูมิติปืนกันนะครับ Glock 17 เนี่ย ก็จะ ความยาวของเขาเนี่ยลำกล้องก็จะประมาณ 5 นิ้วนะครับ ซึ่งลำกล้องของ Glock43 เนี่ยก็แค่ 3.41 นิ้วนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 5 นิ้วหรือ 5 นิ้วกว่าๆนะครับ อันนี้ผมจำรายละเอียดไม่ได้เหมือนกัน วัสดุ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันที่ขนาดเท่านั้น เรามาดูขนาดนะครับ เปรียบเทียบขนาดกัน เห็นไหมครับว่า Glock 17 เนี่ยจะมีความยาวกว่ามากเลยนะครับ ตัวด้ามจับก็จะยาวออกมามากเลย ส่วนความแบนบางแน่นอนครับว่าตัวนี้เป็นแมกกาซีนแถวเดี่ยว อันนี้เป็นแมกกาซีนแถวคู่ ความกว้างของมันเนี่ย ก็ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว 17 นัดกับ 6 นัดนะครับ ทั้งความกว้างความสูง ก็แตกต่างกัน Glock 43 ก็เหมาะกับการในพกซ่อนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จึง ผลิตออกมา เป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ มีความแบนบาง ส่วน Glock 17 เหมาะกับการที่จะใช้ แบบออกแนวแบบ บูบูนิดนึงนะฮะ ก็คือถึกทนนะครับผมจุเยอะ ลูกดก นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมิติด้านบนนะครับ พอดีว่าผมเนี่ย รีวิวหลังกล้องนะฮะ มันก็เลยอาจจะ ขุกกระตุกกระตักบ้างนิดนึงนะฮะ แล้วก็บวกกับการที่ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่มาพูดรีวิวอะไรแบบนี้นะฮะ ก็อาจจะผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับก็เป็น มิติปืนนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะฮะ ต่อมามาดูที่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนของ Glock บรรจุได้ 17 นัดนะครับ เป็นแมกกาซีนแถวคู่นะครับ ลูกกระสุนจะเรียงกันเป็นคู่แบบนี้นะครับ ส่วน Glock 43 เป็นแถวเดี่ยวนะครับ กระสุนจะเรียงเดี่ยวลงมาอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแถวเดี่ยว ทีนี้มาดูที่ Glock 43 นะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นจะเน้นไปที่ 43 ซะมากกว่านะครับ Glock 43 ของผมนะครับ ก็ กระสุนที่ผมเลือกใช้ติดแม็กนะครับ ก็เป็นกระสุนหัวรูนะครับ หัวรู เป็นอันนี้เป็นของยี่ห้อ Bullet Master นะครับ ขนาด 9 มม. นะครับ ที่ผมเลือกใช้กระสุน แบบนี้ก็คือ มันมีอำนาจในการหยุดยั้งที่จะค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งจะต่างกับ กระสุน หัวธรรมดาแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะมีอำนาจในการที่จะทะลุทะลวงสูงนะครับ แต่ว่าถ้าอำนาจในการหยุดยั้งเนี่ยจะต้องยกให้หัวรูเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยมีรอยบาดแผลที่ใหญ่กว่านะครับอันนี้ก็เลือกใช้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่า เราอยากจะใช้แบบไหนหรือใช้ทั้งสองแบบเลยก็ได้อันนี้ผมก็ใช้ทั้งสองแบบนะครับก็คือใส่ไปอยากใช้อันไหนก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ แต่เหตุผลที่ผมเลือกใช้หัวรูกับ Glock 43 เพราะว่า 1 คือแมกกาซีนมันบรรจุได้น้อยเพราะฉะนั้นเราต้องการอำนาจในการหยุดยั้งที่สูงก็คือ อย่างน้อยๆคือให้จบภายใน3นัดนะครับหรือนัดเดียวยิ่งดีเลยนะครับก็คือยิงนัดเดียว ให้ภัยคุกคามเนี่ย หมดฤทธิ์ที่จะต่อสู้เราเลยนะครับ นั่นก็คือกระสุนที่เลือกใช้ติดแม็กนะครับ Glock 43 เนี่ยครับก่อนที่ผมจะซื้อมาเนี่ย ผมก็มีการคิดอยู่หลายเดือนเหมือนกันเพราะว่า Glock เนี่ยเพิ่งออก โมเดลใหม่นั่นก็คือ Glock 43X นะครับซึ่งมิติทุกอย่างเหมือนกันกับ Glock 43 ทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าด้ามจับมันจะยาว ยาวเลยนะฮะยาวกว่าบรรจุได้10นัดนะครับ ความแบนบางมิติอะไรก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับแตกต่างกันที่ วงกระสุนที่มากกว่า นั่นก็คือ 43X นะครับไหนจะมี Sig Sauer P365 อีกนะครับนั่นก็คือเป็นปืนมาแรงเลยนะครับสำหรับ พี่น้องตำรวจนะครับหรือข้าราชการที่สามารถซื้อสวัสดิการได้ซึ่งผมก็ซื้อไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้มองไปที่รุ่นนั้นนะครับแต่ว่ารุ่นนั้นก็ดีครับผมก็เคยยิงของเพื่อนมาบ้างนะฮะ ซึ่ง Sig Sauer ก็ แม็กธรรมดาของเขานี่รู้สึกจะได้10นัดนะครับแม็กเสริมจะได้12นัดนะครับซึ่งก็มีขนาดก็ ไม่ได้ต่างกับ Glock 43 เท่าไหร่นะครับแต่เหตุผลที่ผมเลือก Glock 43 หนึ่งเลยก็คือผมมีปืน Glock อยู่แล้ว มัน คือผมชินกับระบบปฏิบัติการของ Glock นะฮะแล้วก็ เวลาเราทำความสะอาดถอดล้างหรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยคือผมค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับมันนะครับก็เลยเลือกที่จะเป็น Glock อีกกระบอกหนึ่งนะครับ เหตุผลที่ผมเลือก Glock 43 นะครับผมแล้วไม่ได้เลือกเป็น Glock 43X นะครับ ก็เพราะว่า Glock 43 เนี่ยมีความอเนกประสงค์มากกว่านะครับเราสามารถที่จะ ต่อส้นแม็กได้ถ้าเราอยากจะให้วงกระสุนมากขึ้นเราก็แค่ซื้อ ตัวต่อแม็ก มาต่อเพิ่มเข้าไป หรือเราจะซื้อ แม็กที่มีหลายๆบริษัทที่เขาทำมานะครับก็คือสามารถจุกระสุนได้มากขึ้นนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่ผมเลือกก็คือมันมีความอเนกประสงค์มากกว่า ในกรณีที่เราอยากให้มันยาวหรือได้วงกระสุนมากขึ้นเราก็แค่เพิ่มแม็ก อื่นขึ้นมาในกรณีที่เราอยากจะพกพาเราก็แค่ใช้แม็กของมันนะครับที่มาให้จากโรงงานนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่ผมเห็นว่า Glock 43 เนี่ยจะมีความอเนกประสงค์มากกว่าส่วน 43X เนี่ย มันมีวงกระสุนมากก็จริง แต่เมื่อในกรณีที่เราต้องการที่จะพกพาให้มันเนียนนะครับ เราไม่สามารถไปตัดแมกกาซีนมันออกหรือไปตัดส้นมันออกได้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นแล้วแต่เพื่อนๆชอบดีกว่าครับ อันนี้มันเพราะว่าปืนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดมันก็อยู่ที่ว่าตัวเรานั้นชอบอะไรและเราเหมาะกับการที่จะใช้มันในแนวทางไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีการใช้ชีวิตประจำวันที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูว่าโอเคว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นเหมาะกับการที่จะใช้ในรูปแบบไหนนะครับ โอเคครับ การรีวิว Glock43 ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้ายังไงคลิปหน้าอาจจะมีโอกาสได้ทำรีวิวในการที่จะไปทดลองยิงที่สนามดูนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนเป็นยังไง แล้วก็ การ recoil หรืออะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรพูดผิดพูดถูกผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นการรีวิวแบบสดๆบ้านๆครั้งแรกนะครับผมยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง PingWie Studio ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ